โอเคนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุฒ เปสเกมมิ่งนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารนักเตะนะครับผมที่อัปเดตนะครับวันนี้เข้ามานะครับผมก็ก่อนไปรับชมนะครับฝาก ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกุ้งกิ้งนี่ก็โอเคนะครับวันนี้เข้ามาใหม่มีอะไรบ้างนะครับผม ก็ในลีกอังกฤษนะครับผมมีลีกอังกฤษ นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็กดเข้าไปดูนะครับผม มีอยู่สิบเอ็ดคนด้วยกันนะครับผมมีแฮร์รี่เคน มีอะไร มีแฮร์รี่เคนนะครับผม มี โมวิซาร่านะครับโมวิซาร่า มี บูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ ค่าพลังก็ดูเอานะครับผมมี กลองเต้นะครับ ครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะครับ ว่านักเตะแต่ละคนเวลา อัพเวลต่ำอัพเวลสุดแล้วมันจะ อยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับผม นี่นะครับผมก็ค่าพลังทั้งหมดนะครับผม ก็ผู้รักษาประตูนะครับ อัพเต็มก็จะอยู่ที่เก้าสิบสี่นะครับผม ส่วน แฮร์รี่เคนนะครับอัพเต็มก็จะอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมส่วน โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็อยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับบัวเอบรูโน่ ฟอร์นันเดสก็เก้าสิบแปดนะครับผม ก็ มีวาร์ดี้นะครับเก้าสิบหก กองเต้เก้าสิบหกนะครับผม แฮร์รี่แม็กไวร์เก้าสิบห้านะครับผมแล้วก็ ก็ ดี เอ็ม เอฟ คนนี้นะครับก็จะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับผมส่วนเซนเตอร์แบ็ก อีกคนหนึ่งนะครับ ค่าพลังเต็มก็จะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับส่วนอเล็กซานโดอะไรเนี่ย ก็อยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับผม ก็คนสุดท้ายนะครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็อยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผม โอเคนะครับก็ตามนี้นะครับผมก็ถ้าคนไหนนะครับเข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็เพื่อในการทำคลิปและพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับผม